สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จ ชุดเบญจภาคีถือว่าเป็นสุดยอดล้ำค่าของวงการพระเครื่อง นะครับ พระชุดเบญจภาคีประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันครับ พระชุดเบญจภาคีประกอบด้วย 1. พระสมเด็จวัดระฆังเป็นตัวแทนยุครัตนโกสินทร์ 2. พระนางพญาเป็นตัวแทนยุคอยุธยา 3. พระกำแพงซุ้มกอเป็นตัวแทนยุคสุโขทัย 4. พระผงสุพรรณเป็นตัวแทนยุคอู่ทอง 5. พระรอดเป็นตัวแทน ยุคลพบุรี พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ใน รัชสมัยรัชกาลที่ 4 ถ้าหาไม่ได้ก็อาจใช้สมเด็จบางขุนพรหมแทนได้นะครับ เนื่องจาก เป็นพระที่สมเด็จ สร้างหรือปลุกเสกเช่นเดียวกันนะครับ พระสมเด็จเป็นพระ เนื้อผงสีขาวหรือสีนวล เช่นองค์นี้เป็นต้นนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมเนื้อแกร่ง นุ่มหนึก สวยงาม เป็นพระที่ ได้รับความนิยมเด่นทางด้านพุทธคุณ ครอบครองจักรวาล เน้นบุญญฤทธิ์ หนุนดวงชะตา เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพัน โชคลาภใครมีบารมีได้ จะรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างองค์นี้ให้ดูนะครับ มีเนื้อหนุกนุ่ม เป็นพระประธานพิมพ์ใหญ่ นะครับ ซึ่งมีความสวยงามอีกองค์หนึ่งนะฮะ มี เส้นอาสนะ และเส้นสังกตินะครับ เนื้อตุ๊บตับ สวยงามอีกองค์หนึ่งเป็นองค์ครูนะครับ สมเด็จวัดระฆังขอบข้างมีการตกแต่งด้วยตะไบ นะฮะ มีการยุบแยกจนปริแยกเป็นธรรมชาตินะครับ องค์ต่อไปก็คือพระนางพญา เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเนื้อดิน กู่วัดนางพญาพิษณุโลกนะครับ เชื่อว่าสร้างในสมัย สมเด็จ พระมหาธรรมราชา พระวิสุทธิกษัตริย์ ผู้ปกครองเมืองสองแควนะครับ ประมาณคาดการณ์ปีพ.ศ. 2112 เด่นด้านพุทธคุณเป็นพระสร้างความโดดเด่นด้านเมตตากรุณา และเป็นสิริมงคล เน้นทางอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้าคงกระพันชาตรี มีหวั่นเกรง คมสัตตาวุธ ใดๆนะครับแคล้วคลาด ชนะศัตรูมีบารมีผู้คนเกรงใจนั่นเองนี่ พระกำแพงนิยมพระซุ้มกอหรือพระลีลาทุ่งเศรษฐี เป็นพระกุของกำแพงเพชรถ้าหาพระซุ้มกอไม่ได้อาจใช้พระกำแพง ภูจิตแทนได้นะครับจากตำนานกล่าวไว้ว่าผู้สร้าง คือฤาษีสามองค์ สร้างถวายแก่พระยาศรี ธรรมโศกราชนะครับผู้ปกครองบ้านเมืองขณะนั้น เชื่อกันว่า สร้างใน สมัยสุโขทัยพ.ศ. 1900 นะครับเด่นทางด้านพุทธคุณ เน้นทาง โภคทรัพย์ เป็นมหาอำนาจวาสนาบารมี เป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวงไม่มีวันจนนั่นเอง นะครับพระรอดนะครับยกตัวอย่างองค์นี้นะฮะ พระรอดกุวัดมหาวันนะครับลำพูนมีประวัติเก่าแก่ ตำนานกล่าวไว้ว่า พระนารทะ ชื่อฤาษีผู้สร้างนะครับสร้างใน สมัย ทวารวดีนะฮะในสมัยพระนางจามเทวีปกครองเมืองประมาณ ปีพ.ศ. 1223 เด่นทางด้านพุทธคุณเน้นเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพันอุดมด้วยโภคทรัพย์ร่ำรวยทรัพย์ เด่นทางด้านแคล้วคลาดคุ้มครองคุ้มภัยนะครับ พระผงสุพรรณเองก็เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยม ยอดตัดเนื้อดิน พบในกุพระปราง วัดพระศรีมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้สร้างไม่ปรากฏแน่ชัดนะฮะ แต่จากตำนานแล้วว่าสร้างมาจากฤาษีสี่องค์ นะครับ เด่นทางด้านพุทธคุณเน้น ด้านเมตตาบารมี การเป็นผู้นำหน้าเกรงขาม คงกระพันการมีโชค โภคทรัพย์ความมีเสน่ห์ ขจัดทุกข์ความสงบ หนักแน่นมหาอุดเมตตามหานิยมนั่นเอง นะครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะยังมี อุปเทศของพระแต่ละองค์ที่น่าสนใจเช่น พระกำแพงซุ้มก่อ เป็นพระพุทธคุณนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะพระกำแพงซุ้มก่อมีครบเครื่องไม่ว่าจะเรื่อง เมตตามหานิยมแคล้วคลาดตลอดจนเรื่องโชคลาภนะครับเรื่องโชคลาภ จนมีคำพูดที่ติดปากกันมาแต่โบราณ ในโบราณกาลนะครับว่ามีกูแล้วไม่จนประกอบ กับพระกำแพงซุ้มก่อ ถูกจัดอยู่ใน1 ใน 5 ของชุดเบญจภาคีความต้องการของนักนิยมนะครับ พระเครื่องจึงมีความต้องการสูงเพราะทุกคน ต้องการ แต่พระกำแพงซุ้มกอทั้งนั้นนะราคาเช่าหาจึงแพงมากนะครับ และหาได้ยากมากด้วยนะถ้า ไปในที่ต่างๆอยากกินน้ำหาน้ำไม่ได้นะ ท่านให้อาราธนา พระใส่ไว้ในปาก หายอยากน้ำแล ถ้าเอาพระไว้บนศีรษะแล้ว ปืนและหน้าไม้นะครับยิงมาแล้วหาฝนก็ไม่ถูกตัวเราเป็นต้นนะครับ <laughs> ในขณะที่พุทธคุณของพระผงสุพรรณนะครับเนื้อช็อกโกแลตองค์นี้นะครับ กุวัด พระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่เลื่องชื่อนะครับ ลือชาตั้งแต่โบราณกาลนะครับโบราณมานะครับซึ่งปรากฏในจารึกลานทอง ที่ได้จากกุและถูกคัดลอกออกเป็น6สำเนา กล่าวถึง กรรมวิธี การสร้างและอุเทนะครับอันหมายถึงวิธีการอาราธนาองค์พระ เพื่อให้ท่าน ช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆเช่น แม้อันตรายสักเท่าไหร่ ก็ดีให้นิมนต์พระใส่ไว้บนศีรษะ หรืออาราธนา ผูกไว้ที่คออันตรายทั้งปวงหายสิ้นนะครับ ถ้าจะเข้า การรณรงค์สงครามให้เอาพระส่งน้ำ น้ำมันหอม เสกด้วย นวหรคุณนะครับแล้วเอาน้ำมันหอมมาใส่ผม ไปได้สำเร็จความปรารถนาแลนะครับนี่ยกตัวอย่าง พระซุ้มกอต่างๆพิมพ์นะครับ ที่สวยงามลักษณะด้าน หลังด้านหน้าด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซุ้มกอที่มีกนกก็ดีไม่มีกนกก็ดีด้านหลังเป็นสังขยาก็ดี กุ ทุ่งเศรษฐี กุบรมธาตุนะครับ กุพิกุล ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ